ขอสวัสดี FC ทุกคนเด้อที่ช่วย
ร่วม
ร่วมทำบุญทอดกฐินให้แก่
ช่วยทอดกฐินเนี่ย
นายญาติของนางทองใสจิตกระโทกนายประสงค์จิตกระโทกที่วัดสามัคคีธรรมดงตาล จังหวัดลพบุรีท่าวุ้ง นางทองใสและนายประสงค์มา ทำบุญเผื่อแผ่ให้แก่ญาติเขาทุกๆคนขอให้ FC ทุกคนที่อยู่ทางไกลมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ครอบครัว ทุกๆคนมีแต่เงินแต่ทองอย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้ ขอที่ทำมาก็ขอให้รับให้มากกว่านี้ให้ขึ้นเป็นล้าน2 ล้าน ขอบุญกุศลให้ร่วมกับนายประสงค์นางทองใสจิตกระโทกด้วยเถิดกฐินครั้งนี้ร่วมกัน FC ทุกคนที่อยู่ทางไกลและทางใกล้ ที่ร่วมมาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้บุญกุศลนี้ได้ร่วมกันทุกๆคนด้วยเถิด สาธุ นี่ก็เอาเก็บไปเนาะ
เก็บทำไมเขาไว้
เก็บเดี๋ยวบ้าน เพราะนั่นแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปบ้านเพราะว่า
แสงไหม
เห็นไหม
ไม่เห็นอยู่ อันนี้มาทอดกฐินที่บ้านนะนี่กองกฐินที่ได้เนาะ
ได้จาก FC
ได้จาก FC อันนี้ที่บ้านที่ท่าวุ้ง
ได้จาก FC ทางไกลทางใกล้
วัดดงตาล ทางไกลทางใกล้ ไปกี่ที่เนี่ย
นะ
ไปกี่ที่
ก็ที่นี่เนี่ยมาวัดนี้ที่เดียว
อันนี้ที่วั
ดงตาล
วัดดงตาล
ดดงตาล
ตำบลหัวสำโรงเนี่ย
ตำบลหัวสำโรง
อำเภอท่าวุ้ง
อำเภอท่าวุ้ง
จังหวัดลพบุรี
จังหวัดลพบุรี แหมยืนตัวตรงเลยนะยายแมว